ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าหมดแรงนะครับในการต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะครับ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้แปลว่าชีวิตมันจบแล้ว แต่ว่ามันเป็นแค่น้ำมันแค่หมดครับ เชื้อเพลิงของคุณแค่หมด คุณแค่ต้องหาวิธีเติมนะครับ เติมให้มันกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น หัวข้อเรื่องของ ชีวิตของคุณยังไม่จบแค่น้ำมันหมดเฉยๆ น่าจะเป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ในหัวข้อนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็คือมาเน้นเรื่องเรื่องการเติมน้ำมัน การเติมเชื้อเพลิงกำลังใจในชีวิตโดยเฉพาะเลย นะครับ สำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดในถึงแง่ของอะไรที่จะทำให้น้ำมันเราหมดเร็วที่สุด อะไรที่จะที่จะแบบเผาผลาญกำลังใจของเราได้มากที่สุด เราอาจจะคิดว่าเพราะว่าเราเจอคนรอบตัวเนี่ยด่าทอ เจอคำตำหนิของคนอื่นของคนรอบตัว หรือของใครก็แล้วแต่ นะครับ ผมจะบอกเลยว่า นี่คือมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งครับที่จะเผาผลาญกำลังใจเรา คำพูดจากคนคนรอบตัวหรือคนหรือคนไกลหรือคนใครที่ไหนก็แล้วแต่ที่พูดกับคุณว่าคุณอย่างงู้นคุณอย่างนี้ อันนี้ส่วนหนึ่งครับที่จะเผาผลาญกำลังใจคุณได้ แต่คุณมักจะไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่กำลังเผาผลาญกำลังใจของคุณ เผาผลาญเชื้อเพลิงของคุณได้มากที่สุดคือคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองครับ เสียงในหัวของคุณที่คุณกำลังพูดกับตัวเอง ถ้าคุณถ้าคุณมีสติดีๆนะ คุณจะพบว่าคนที่พูดกับคุณ คนที่เขาดูถูกหรือว่าตำหนิหรือว่าอะไรคุณเนี่ยนะครับ เขาพูดแค่ครั้งเดียว เขาพูดกับ คุณเนี่ย เขาพูดใส่หูคุณที่คุณได้ยินจริงๆเนี่ย หนึ่งครั้งถ้วนครับ หลังจากนั้นใครเป็นคนพูดกับคุณตัว ใครเป็นคนพูดกับคุณต่อครับ ตัวคุณเองฮะ ตัวคุณด่าตัวเองต่อครับ คุณเอาคำพูดของคนโน้น เอาคำพูดของคนนี้ เอาคำพูดของคนนั้น มาด่าตัวเองซ้ำอีกประมาณสิบรอบ คูณเข้าไป ไม่รู้กี่สิบรอบไม่รู้ นี่แหละครับที่เผาผลาญเชื้อเพลิง เผาผลาญกำลังใจของคุณที่แท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าเผลอตั้งสติให้ดีว่าคนคนนั้นหรือหลายคนก็แล้วแต่พูดกับคุณแค่ครั้งเดียวถ้วน อย่าเอาสิ่งเหล่านั้นมาด่าตัวเองซ้ำสอง เพราะนั่นจะทำให้เชื้อเพลิงของคุณหมดเร็วมากขึ้น กำลังใจของคุณหมดเร็วมากขึ้น แล้วคุณก็เหมาเอาเองว่าเพราะคนนั้นคนนี้พูดกับฉันอย่างนี้ไง ฉันก็เลยต้องหมดกำลังใจ ไม่ใช่ครับ อยู่ที่คุณพูดกับตัวเองด้วย นะครับ แยกแยะให้ดีว่า สิ่งที่คนพูดกับคุณกับสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองบอกกับตัวเอง คุณควรจะฟังใคร คุณจะฟังเขา หรือฟังตัวเองหรือเชื่อตัวเอง นะครับ อ่าเรื่องเรื่อง อันนี้ไม่ได้หมายถึงการไม่เชื่อฟังคนอื่นนะ อันนี้หมายถึงถ้าคนอื่นมาพูดในกับเราในทางที่ดี แล้วเรา เราควรจะมีกำลังใจ ควรจะยึดมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ เราสามารถทำได้ เราถ้าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว เราไม่ได้ไปเบียดเบียน ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนตัวเองหรือหรือทำร้ายคนอื่น หรือว่าไปคดโกง คุณกำลังทำสิ่งที่มันมีค่าที่คุณตั้งใจอยากจะทำแล้วมีคนบางคนหรือหลายคนก็แล้วแต่มาตำหนิมามาแบบ คือมาพูดให้คุณหมดกำลังใจนะครับ แยกแยะให้ดีว่าเขาพูดกับคุณเขาพูดกับคุณแค่ครั้งเดียว อย่าเก็บคำเหล่านั้นมาด่าตัวเองต่อด้วยกับปากด้วยกับใจของตัวเองนะครับ แยกแยะให้ดีว่าเราเคยเชื่อมั่นในตัวเองมากแค่ไหน จงเชื่อมั่นในตัวเองต่อไปนะครับ แล้ว พลังงานหรือเชื้อเพลิงของคุณเนี่ยมันจะยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ มันจะไม่ถูกเผาผลาญจนแบบหมดกำลังใจได้เร็วมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในเรื่องของอาการรับมือกับคำพูดของตัวเองนะครับ อย่าอย่าเผลอ เอาคำวิจารณ์ของคนอื่นมาวิจารณ์ตัวเองซ้ำสอง เพราะนั่นจะทำให้เชื้อเพลิงของคุณกำลังใจของคุณเนี่ยหมดเร็วมากขึ้น โดยไม่จำเป็นนะครับ รายการสัจธรรมชีวิตคิดตอนรถติดนะครับ กับผม Kru Soop ก็ฝากเรื่องของเชื้อเพลิงไว้เท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ผมก็จะนำความรู้ดีๆนะครับ ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับสัจธรรมชีวิตมาฝากทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ